สวัสดีครับ สวัสดีครั้งหนึ่งครับผม สวัสดี เอฟ ซี ชาวรถไถครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู Yanmar อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ครับผมเอ้ย <laughs> ขับโดยเสี่ยมาร์คเสี่ยมาร์คเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้จมนะเว้ยนี่ครับ สภาพแปลงนาก็ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง เฮ้ยแรงแรงแรงเออโอ้รถแทรกเตอร์ Yanmar ออกรหัสไว้ที่ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ครับผม หรือว่า Yanmar ห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ ถือว่าเป็นคู่ปรับของคูโบต้า เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้ อ่าเครื่องยนต์ก็สี่สูบนะครับ Direct Injection ระบบเกียร์ Synchro Shuttle นะครับ ส่งกำลังมาที่ตัวเพลานี่ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม แรงสุดจัดเลยทีเดียวครับ เสียงไม่มีหอนครับผม เกียร์นี่นิ่มมากครับผม ขับโดยน้องมาร์คบุรีรัมย์นะครับ เอามาให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมกันครับ กับสมรรถนะการทำงานของรถแทรกเตอร์คันนี้ครับผมใครชอบรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ชงเอาครับผมใส่เกียร์ไหนใส่เกียร์ไหน ใส่เกียร์อะไร เกียร์สามต่อหนึ่งโอ้แรงเว้ย ไปได้นะ โอ้โห คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดจอดอยู่ครับ ดูการลุยหล่มของเจ้า ยันม่าตัวนี้ครับว่า ระบบการฟรีล้อหน้าล้อหลังครับ ล้อหน้านี่ อัตราการ โอ้ อืมเจ๋วเจ๋วเจ๋ว เอาพี่น้องที่กำลังมองมองรถไถอยู่ครับ ถ้าชอบรุ่นนี้ก็จัดเลยครับ โอ้ดิน เออ คนขับนี่ไม่ธรรมดาครับ คนขับนี่ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง น่าจะอยู่มสองครับเฮ้ยอยู่มไหน อยู่มไหนอยู่มไหนมสอง <laughs> มสองขึ้นมสามเอาไถไถไถ ฝนจะมาแล้ว <laughs> นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมครับเด็กๆก็ ลงงานกันเต็มที่เลยครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับ เอฟ ซี ที่กำลังมองๆอยู่นะครับ ถ้าสนใจยันม่านี่ ตัวนี้แหละครับสุดจัดเลย ปกติก็จะเห็นไถปกติครับที่ไม่มีน้ำครับผม ก็เราก็ถ่ายปกติ แต่ว่าเราถ่ายสภาพพื้นที่ที่ เป็นหล่มเป็นเลนครับว่าสมรรถนะของรถนี่จะ คล่องตัว หรือไม่อย่างไรครับผม เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เสร็จแล้วหนึ่งแปลงครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมฝากกดถูกใจกดคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยครับ ชอบรถแทรกเตอร์รุ่นไหนดีรุ่นไหนแรงครับผม แนะนำ กันเลยทางนี้นะครับ ช่องทาง YouTube Facebook ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ บายบายไว้เท่านี้ครับผม เพราะว่ารถไถคันหนึ่งจอดอยู่ครับ ต้องช่วยกันนะครับผมอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม